สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณ อยู่ ในขณะนี้นะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้ ครับ ผมพาสมาชิกนะครับ มาสรุปล่าง ประจำช่องแอดทรนักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ พร้อมตัวเจาะ เด่นเน้นๆให้นะครับ เดี๋ยวผมจับเป็นคู่ให้เหมือนทุกๆงวดนะครับ มาใครที่รอชุดสรุปล่างครับ ก็เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ได้เด้อนะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปจับคู่ชุดให้ ยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเด้อ เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน <coughs> คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง รวมทั้งชุดสรุปนี้ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบตัวเลขมองผ่านเด้ออย่าฝืนนำไปใช้ฮะ ถ้ามันไม่มาตาม ชุดสรุปผม สมาชิก เดี๋ยวจะมาติมาด่ามาว่าผมได้นะครับชอบตัวเลข ค่อยจัดนะครับสูตรไม่มีมั่วฮะผมก็นำสูตรที่ผม คำนวณ ในแต่ละวันที่ผ่านมานะครับมาจับคู่ชุดสรุปล่างให้ นะครับพูดง่ายๆถ้าชอบก็จัดไป ถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับ ก่อนที่จะสรุปล่างเรามาดู เลขเด่นวิ่งล่าง แบบ2ตัวมา1ตัวผมใช้จริงนะสูตรนี้ ผมใช้จริงแต่นะครับบอกไว้ก่อนว่าแต่สูตรนี้นะผมลงจริงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับแต่ ผ่านการทำให้ดูแล้วนะครับ ส่วนมันจะมา หรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณาเอานะครับสมาชิกนะเพราะว่า เลข2ตัวนี้ มันชนกันเยอะที่สุดผมนำเฉพาะสูตรนี้ นะครับมา ลงให้สมาชิกได้ชมกัน แต่2ตัวนี้ ชน วิ่งล่างในงวดนี้เยอะที่สุดนะครับมาดูว่างวดแรกนะครับสูตร เลขเด่น วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวฮะ ได้9กับ2ผลออก3 2ครับ2ครับมาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่1ครับ งวดที่2สูตร วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว ได้3กับ6ก็ดอก3 6นะครับก็งวดนี้ก็มาทั้ง2ตัวเลย3กับ6นะครับ มาได้ทุกหลักนะครับเลขวิ่งล่าง2ตัว งวดต่อมา งวดที่3สูตรเลขเด่นวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้5กับ8นะครับผลออก8 5งวดนี้ก็ มาครบที่10หน่วยล่างเลยทั้ง2ตัว ครับ ถูกเป็นงวดที่3ถูกเป็นงวดที่3เมื่อวานนี้นะครับ ฝนตก วันนี้ร้อนร้อน <laughs> ไม่รู้เป็นไรแล้วอากาศก็รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ มาต่อกันนะงวด ที่4นะงวดที่4สูตรเลขวิ่งล่าง ประจำช่องแอดทรนักคำนวณในงวดนี้2ตัวมา1ตัว งวดที่4ได้7กับ0ผลออก0 6นะครับ0มาที่หลัก10ล่าง ดูดีๆนะมันชอบมา แถวไหนอันนี้แถวที่1อันนี้แถวที่2นะครับ มันผมคิดว่ามันชอบมาแถวที่2มากกว่านะครับก็แล้วแต่นะครับ ชอบ2ตัวเนี้ยก็เป็นเลขวิ่ง ในงวดนี้ทั้ง2ตัวเลย มาต่อกันงวดที่5ฮะ วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับได้8กับ1พอดอก8 7ก็มาที่เลข8ฮะงวดที่5ที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูก เป็นงวดที่5นะย้อนได้ดู6งวดเด้อ เดี๋ยวแจกสูตรนะครับ <coughs> งวด ที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาเลขเด่น2ตัวมา1ตัววิ่งล่างได้7กับ0นะครับ ผลออก2 0ก็ เลข0นะมาที่ นะ หลัก หน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมา ถูกเป็นงวดที่6นะครับย้อนดู6งวด งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหน นะครับ ไปดู วิธีคิดไปดูวิธีทำกันนะครับ <coughs> ก่อนที่จะมาจับคู่สรุปให้นี่ฮะวิธีทำนะวิ่งล่างตัวเดียว แคปสูตรไว้ให้สมาชิกนะเพื่อ ตัวเลขถูกใจท่านนะครับ <coughs> ก็ ผมจะ ไม่บอกตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกตัวเลขเลยตำแหน่งก็ที่ผมติ๊กปากกาไว้เนี่ยบวกกันนะครับแล้วก็บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่ด้วยอย่าลืมนะครับ5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก0ก็ได้0 0บวก0ก็ได้0 0บวก3ก็ได้3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก3นะ7บวก3ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก0ก็ได้3 3บวก2คงที่นะ3บวก2คงที่ลงท้ายด้วยเลข5ฮะ ตำแหน่งแรกวิ่งล่างในสูตรนี้ก็คือเลข5 5บวกเพิ่มไป3แต้มก็ได้เลข8ฮะ งวดนี้นะครับวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้5กับ8ใครชอบเลข5กับเลข8นะครับก็พิจารณาเอานะครับเป็นเลขวิ่งล่างนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเลข5กับเลข8มองผ่านเด้อ สูตรนะได้ตามนี้เลยนะอันนี้วิ่งล่าง ในงวดนี้นะครับเอาตามสูตรนี้เลยนะครับใครไม่ชอบตัวเลขมองผ่านเด้อ นะครับใครชอบก็โปรดพิจารณานะครับ <coughs> ได้5กับ8ฮะ เป็นเลขเด่นวิ่งล่างประจำช่องแอดทร นักคำนวณ ในงวดนี้ลงจริงสูตรนะครับผมลงจริง ให้เป็นงวดแรกก็จริงนะแต่ ผ่านการทำไว้ดูแล้วนะครับเข้าตามนี้ผมก็นำมาเป็นตัวเด่นให้ในงวดนี้เลยวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว 16/6/68 รอลุ้นกัน นะครับระหว่าง5กับ8จะมาสักตัวไหมที่วิ่งล่าง นะครับ <coughs> มาจับสรุปให้ตอนนี้ นะครับ จับสรุปให้ตัวเด่นนะครับเขียนตัวเด่นไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะ <coughs> ก็คือ5กับ8นั่นแหละฮะสมาชิกเนาะเมื่อกี้นี้ ที่ทำสูตรให้ดูเมื่อกี้นี้5กับ8นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือนะครับ ตัวเด่นวิ่งล่าง นะครับ พิจารณาเอาเด้อนะครับ <coughs> ทีนี้ นะครับ มาจับคู่ นะครับ ก็จะได้6คู่ชุดนะครับวันนี้ได้น้อยเด้อ3 2ไม่ใช่ดิ3 4โทษทีอ่ะ2ติดดับ ผมอยู่นะครับ3 4นะครับ 36นะครับ แล้วก็38นะครับ56ไป54นะครับ54 56นะครับ54 56 58 3ชุดนี้ ดูแล้วเป็นยังไงถูกตาต้องใจไหมผมจับคู่ให้แล้ว ถ้าไม่ถูกตาต้องใจ บอกเลขมันดับทั้งหมดเลยแอดมองผ่านเลยฮะนะครับไม่ต้องสนใจครับงวดประจำวันที่ 16/6/68 รอลุ้นกันเด้อ ครับ <coughs> ไม่มั่นใจอย่าตามนะครับ ผมเน้นไปที่54นะครับ ผมเน้นไปที่54นะครับ54 38 2ชุดนี้ที่ผมเน้น นอกนั้นก็เป็นตัวรองฮะ34 36 56 58นะผมเน้นไปที่2ชุดนี้เน้นหนักๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่าน นะครับ ที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆกับชุดสรุปล่างชอบจัดขัดผ่าน ปังๆครับขอบคุณครับ